การแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ภัยคุกคามจากอาชญากรรมออนไลน์เป็นอีกนโยบายเร่งด่วนนะครับที่รัฐบาลประกาศจะเร่งแก้ไข ล่าสุดนายกรัฐมนตรีประกาศยกระดับการจัดการปัญหาในลักษณะเป็นผู้นำกองทัพด้วยการจัดตั้งซูเปอร์บอร์ดครับพร้อมใช้ภารกิจเชิงรุกที่เด็ดขาดเพื่อตัดวงจรการหลอกลวงออนไลน์ให้สิ้นซากติดตามจากรายงานครับ
ตั้งกรรมการไปแล้วไงครับครับ
ล้างบางอาชญากรรมออนไลน์ ถือเป็นนโยบายเร่งด่วน ภายใต้การกำกับดูแลโดยตรงของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือซุปเปอร์บอร์ด มีคณะกรรมการจากทุกหน่วยงานสำคัญเข้าร่วม บทบาทหลักของคณะกรรมการชุดนี้ คือกำหนดนโยบายและมาตรการที่เป็นเอกภาพ เพื่อบูรณาการการทำงานของหน่วยงานต่างๆ ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เราได้เห็นความสำคัญในเรื่อง
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี สถาบันการเงินและหน่วยงานความมั่นคง ปฏิบัติการในลักษณะวอร์รูม ประสานข้อมูลและตอบโต้ภัยคุกคาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถือเป็นการปรับโครงสร้างครั้งสำคัญ
ตอนภาคหนึ่ง ผู้บัญชาการตำรวจพร้อมแล้ว
เพื่อให้การทำงานมีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุด
ลำดับแรกขอเรียนเชิญในวัด การตรวจสอบห้าเจ็ด
มาตรการเชิงรุกที่รัฐบาลกำลังเร่งจัดการ มุ่งเน้นไปที่การตัดวงจรของมิจฉาชีพในทุกมิติ โดยมีประเด็นสำคัญที่ถูกขับเคลื่อนอย่างจริงจัง ทั้งการเร่งรัด อายัดและคืนเงินผู้เสียหาย ปรับปรุงกฎหมายและกระบวนการทำงานให้สถาบันการเงินดำเนินการได้ทันทีหลังได้รับแจ้ง การกวาดล้างบัญชีม้าและซิมม้าอย่างต่อเนื่อง โดยกระทรวงดี อี ระงับซิมต้องสงสัยที่โทรออกเกินวันละ หนึ่งร้อย ครั้ง และกวาดล้างซิมม้าที่เชื่อมโยงกับอาชญากรรมไปแล้วกว่า สองจุดแปด ล้านเลขหมาย ประสานงานให้กับผู้ให้บริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ ให้เพิ่มความรับผิดชอบ คัดกรองแอปพลิเคชันและเนื้อหาหลอกลวง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความเสียหาย จากสถิติล่าสุดของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคดีออนไลน์แจ้งความกว่า สองแสนหกหมื่น เรื่อง เฉลี่ยเป็น เก้าร้อยเก้า เรื่องต่อวัน มูลค่าความเสียหายรวมกว่า สองหมื่น ล้านบาท และคดีออนไลน์ที่พบถูกหลอกมากที่สุดคือ หลอกลวงซื้อขายและหลอกโอนเงิน
ก็ตั้งกรรมการไปแล้วไงครับครับ กรรมการก็ผู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครบ แล้วก็ในด้านปฏิบัติการก็ผมมอบ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเพราะท่านก็เป็นตำรวจเก่าอยู่แล้วด้วย นะครับประสานงานก็ต้อง ดำเนินการเต็มที่กับพวกที่ผิดกฎหมายแล้วก็ทำความเดือดร้อน ให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งพวกที่ ใช้กำลังไป ใช้กำลังไปกดดัน กดขี่กดขี่ข่มเหงผู้คนนะครับ
การจัดตั้งซุปเปอร์บอร์ดและมาตรการเชิงรุกภายใต้การกำกับดูแลโดยตรงของผู้นำประเทศ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความไม่ประนีประนอมกับภัยสังคม ทุกสายตาต่างจับจ้องว่าการปฏิบัติการกวาดล้างครั้งนี้ จะสามารถนำความสงบสุขและความปลอดภัยในโลกดิจิทัลกลับคืนสู่คนไทยได้อย่างแท้จริงหรือไม่